มีหัวอีกแล้วเหรอ
นี่ศีรษะก็อยู่นี่ นี่หัวใจเต้นนี่เห็นไหมเนี่ยดิ้นด้วย นะ ดิ้นแล้ว นี่หัวใจเนี่ยนะเต้นตุบตุบตุบอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงผู้ชายครับ
อุ้ยยังไม่รู้ <laughs> อันนี้หัวใจนะ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
นี่เสียงหัวใจได้ยินหรือเปล่าเออ อ่าดูดูดูนี่ตัวตัวเด็กนี่ศีรษะเขาเห็นไหม อันนี้เป็นนี่หัวใจเด็กก็ดิ้นเลยเห็นไหม เห็นเปล่าดิ้นเมื่อกี้ ถ่ายทันเปล่า
ไม่ทันครับ
ว้าว <laughs> ต้องตั้งกล้องดีๆเลยอ่ะ อันนี้หัวใจเห็นเนาะเห็นเต้นไหม
ดูด้วยตาเห็นแต่ดูในรูปคงไม่เห็น
มันเล็กไปอะสิ เอาหนาดูนี่ก็โอเคแล้วนะ โอ้ใช้ได้แล้วถ่ายถ่ายถ่าย มันเป็นรูปเฉยๆอ้าวมา